สวัสดีครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆมาสมัคร ไอ ดี นะครับหรือว่าบัญชีของเจ้าแอปแพลตฟอร์มโซเชียลอันใหม่นะครับหรือว่า bluesky นั่นเองก็มาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเจ้าแอป bluesky เนี่ยให้เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store เนี่ยและดาวน์โหลดลงมาติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อติดตั้งและเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยให้เรากดไปที่ Create a new account นะครับปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ จากนั้นในส่วนตรงนี้นะครับช่องแรกเพื่อนๆไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับให้เรามากดในส่วนของ email address ตรงนี้แล้วก็กรอกอีเมลที่ใช้งานได้จริงลงไปเลยครับผม ช่องต่อมานะครับให้เราตั้ง password ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับซึ่ง password เนี่ยผมแนะนำว่า ต้องมีอย่างน้อยแปดตัวขึ้นไปนะครับเป็นตัวเลขตัวหนังสือผสมกันนะครับถ้าเราตั้งไว้ยากๆเนี่ยมันก็จะปลอดภัยกับบัญชีของเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับอันต่อมาก็ตั้งวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่ม next ทางด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาจะให้เรากรอกเบอร์โทรนะครับเพื่อรับรหัสยืนยันหรือว่าลิงก์ยืนยันนะครับ ในช่องแรกตรงนี้ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปนะครับแล้วก็เลือกประเทศที่เพื่อนๆอยู่ได้เลย จากนั้นช่องข้างล่างตรงนี้ให้เรากรอกเบอร์ของเราลงไปครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยกดที่คำว่า request code ตรงนี้ครับ และให้เพื่อนๆรอรับ เอส เอ็ม เอส เป็นรหัสหกตัวนะครับจากทาง bluesky นะครับสำหรับคนที่รอสักพักแล้วไม่ได้เนี่ยให้มากดที่ปุ่ม Retry ตรงนี้นะตรงที่ผมเอาลูกศรชี้ไว้ให้เนี่ย เมื่อได้แล้วนะครับก็เปิด เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาแล้วเอามากรอกที่ช่องนี้ได้เลย แล้วก็กดที่คำว่า next ตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้เขาจะให้เพื่อนๆตั้งชื่อ user ของเรานะครับเราก็กรอกตรงนี้ลงไปได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่ม next ตรงนี้ได้เลยครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราติ๊กนะครับว่าเราจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะติ๊กๆไปก่อนนะครับจึ๊บๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ในหน้านี้นะครับเราสามารถเลือกตามคนอื่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการจะตามใครเนี่ยก็กดที่ skip ไปก่อน ตรงนี้ก็กดที่ปุ่ม continue ได้เลย อ่ะและตรงนี้ก็ continue ได้เลยครับผม ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งเนื้อหาที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ขึ้นไปนะครับใครต้องการแสดงเนื้อหาประเภทนี้นะครับก็ให้กดไปที่โชว์แบบนี้นะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นเขาจะตั้งไว้ High แบบนี้ผมจะตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม continue ด้านล่างได้เลย จากนั้นกดอีกรอบหนึ่งครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็ได้บัญชีของเจ้าตัว bluesky นะครับหรือว่าแอปใหม่คล้ายๆกับ Twitter เนี่ยขึ้นมาเล่นได้แล้วนั่นเองแบบนี้เลยครับผมใครที่เคยใช้ Twitter มาก่อนเนี่ยน่าจะใช้งานได้ไม่ยากเลย โอเคก็ลองนำไปทำกันดูนะครับใครติดปัญหาสงสัยอะไรยังไงเนี่ยมาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ